สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะ นักปั่นจาก สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่จักรยานเพื่อการท่องเที่ยว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวให้เป็นไปตามเป้า นายทานทิพย์มีลักษณะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่า ขณะนี้มีนักปั่นจักรยานจาก สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกกว่า ห้าร้อย ราย ตอบรับผ่านสมาคมจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวและสุขภาพ เดินทางมาแข่งขันแรลลี่จักรยานระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใน สาม อำเภอ สาม เส้นทาง ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประกอบด้วยอำเภอพระนครศรีอยุธยา บางปะหัน และบางปะอิน โดยจะมีการเปิดการแข่งขันในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ ที่โรงแรมคามิโอคลาสสิกอยุธยา และปั่นจักรยานไปรอบเกาะเมือง ผ่านอุทยานประวัติศาสตร์ มรดกโลก เมืองโบราณ และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด พร้อมมีช้างจากวังช้างแลพเนียดให้การต้อนรับที่บริเวณวิหารพระมงคลบพิตร โดยการท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งเป้าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มเป็น เจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยว หกล้านสองแสนคน คาดว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีกร้อยละสิบ ซึ่งล่าสุดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดทำเส้นทางจักรยานเพื่อให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง ปี รวม สี่ เส้นทาง ภายใต้งบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ชายชาวอเมริกันฟ้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหายหลังจากถูกสุนัขตำรวจจิกกัดใบหน้า นายมาร์ติน ลีฮุกเวลชายชาวเมืองเวสต์จอร์แดน รัฐยูทาห์ของสหรัฐฟ้องดำเนินคดีเพื่อเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจเวสต์จอร์แดน หลังจากเขาถูกสุนัขตำรวจชื่อว่าไพโรกระโจนกัดที่ใบหน้าจนเสียโฉมเมื่อสองปีก่อนเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านของชายผู้นี้ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าลอบวางเพลิงและข่มขู่เพื่อนบ้าน ตำรวจอ้างในแถลงการณ์ว่านายฮุกเวลต์มีประวัติก่ออาชญากรรมและเป็นบุคคลอันตราย ตำรวจจึงต้องใช้สุนัขเข้าประชิดตัว อย่างไรก็ตามได้เกิดการผิดพลาดขึ้น โดยสุนัขตรงเข้าไปกัดหลังจากตำรวจสั่งให้ผู้ต้องหายกมือและลุกขึ้นยืนนายฮุกเวลซึ่งต่อมาศาลได้ยกฟ้องระบุว่าเขาต้องเสียเงินถึง หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท ในการผ่าตัดศัลยกรรมพลาสติก รับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกา สวัสดีค่ะ
รัฐบาลขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมส่งน้ำใจไมตรีสู่พี่น้องชาวเนปาลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวโดยสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก หรือร่วมบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดทั่วประเทศ